สวัสดีกับท่านผู้ชมนะคะวันนี้มาพบกับรายการสาวทอล์คค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องการไปเกณฑ์ทหารน่ากลัวหรือเปล่า แบบว่าเงินเดือนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้มาค่ะมา EP 1ค่ะ EP 1จะมาเล่าเกี่ยวกับว่า มันจะมีจดหมายมาบ้านเราใช่ไหมเป็นใบขาวๆใครๆก็เห็น ขึ้นรูปไว้ให้นะคะแล้วก็ได้ทหารได้ใบนั้นเสร็จคือวันที่1 เมษายนค่ะไปอำเภอบ้านใครบ้านมันนะคะแบบล็อกหนึ่งของดิฉันจะแบ่งกันเป็น 3-4 ล็อกประมาณ 4-5 ตำบลอะไรประมาณนี้ฉันได้อบต.แรกค่ะเป็นคนสวย นะคะได้เสร็จไวกว่าใครหน่อยเสร็จแบบว่าตอนที่วัดตัวนู่นนั่นนี่ใช่ไหมคือแบบ น้ำหนักใช่ไหม49เองตอนนั้นมีแค่49ตอนนี้ก็มี49นั่นแหละไม่ไปต่างที่อะไรกันหรอกก็ วัดตัวน้ำหนัก49อุ๊ยไม่น่าผ่านใช่ไหมไปวัดหน้าอกปุ๊บ63คือแบบตอนแรกก็แบบว่าที่แบบว่าฉันจะรอดแล้วที่ไหนได้อีคนที่วัดตัวนู่นเห็นไหมนู่นตอนนั้นคือเราแมนไงเราไม่กล้าแตกสาวแบบว่าไปนู่นน้องเป็นไงหนุ่มเป็นหรือเปล่าเราอ่ะไม่เป็นครับ อีดองมีความตอแหลหนึ่งแบบไม่เป็นครับฮัลโหลแบบพักจ้าพักนะคะแบบ <coughs> พักค่ะแล้วก็แบบว่ารอคิวอะไรเสร็จก็ถึงเวลานะคะมาจับใบดำใบแดงแบบอันนี้คือน่าลุ้นมากตั้งแต่ร้านตัวแบบว่าเสี่ยงดวงอ่ะคือแบบในใจหนึ่งก็แบบเหนื่อยละดกไม่ออกอยากจะไปเกณฑ์ทหารพอไปถึงปุ๊บใช่ไหมก็แบบไม่เป็นไรหรอกจับใบดำใบแดงจับเสร็จปุ๊บแดงทบ2ปุ๊บ แบบ น้องไหวเปล่าไหวไหมคือแบบว่าเป็นเหมือนกันหมดหรือเปล่าโอกซี่นะคือว่ามันอันนั้นมันเลือกได้ว่าจะไปลงที่ไหนนี่ก็ลงมทบ3แต่ว่าตอนที่ไปลงที่เขาให้เลือกอ่ะคือที่อำเภอเขาไม่รู้ว่ามทบ33อ่ะคือจะลงที่ไหนคือจังหวัดเชียงใหม่มันกว้างมากมทบ33ก็จะมีค่ายกาวิละกองพันสัตว์ต่างป1,700อะไรประมาณเนี้ย แม่ก็แบบไม่รู้อ่ะอีโนอีเหน่เนาะก็แบบก็รอหลังจากนั้นผ่านไปผัด2ประมาณเดือนพฤศจิกา ก็เตรียมตัวแล้วว่าโดนเชือดแน่ก็คือนั่งรถจากอำเภอค่ะอำเภอบ้านของคุณแม่นะคะซึ่งเป็นอำเภอแม่แจ่มสวยมากใครดูหนังเรื่องกินกาจากกาสลองก็จะรู้จักนะคะบ้านแม่แจ่มบ้านไอ้หมอซับเจ้า ฮัลโหล แบบว่าวันนั้นนั่งรถไป ก็แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะก็นั่งชิลนั่งเล่นมือถือเล่นเฟซอะไรไปค่ะใช่ไหมแล้วมันจะไปศูนย์ฝึกรอดอศูนย์ฝึกรอดอของจังหวัดเชียงใหม่นะคะแบบ จะอยู่ที่หอประชุมนานาชาติ700 ปีแถวๆนั้นแหละคือแบบ ไป เหล่าพลทหารก็จะไปกันรวมตัวกันที่นู่น แล้วก็จะได้มารู้ที่นู่นว่าเราอ่ะจะได้ไปประจำกองร้อยไหนของแม่ก็คือค่ายตากสินนะคะกองพันสัตว์ต่างค่ะ2/62นะคะใครเป็นเพื่อนอีชันเมนไว้หน่อยนะคะมาให้รู้ว่าแต่อย่าไปบอกเขานะว่าเป็นนักรบสลอฮัลโหล แค่นั้นแหละ เราต้องอยู่เป็น เข้าใจนะคะแล้วก็หลังจากที่ไปเข้าไปที่รอดอเสร็จปุ๊บใช่ไหมไป นั่งรถบัสรถบัสแบบว่ากลัวมากตั้งใจสั่นว่าเราจะโดนทำร้ายเหมือนในคลิปหรือเปล่าแบบอะไรประมาณนี้ ลูกสาวจำไว้นะว่าใครว่าถ้ามีคนคนหนึ่งมาถามว่าเป็นหรือเปล่าเราตอบไปเลยมั่นๆว่าเป็นค่ะแล้วหนูจะสุขสบายจำคำแม่ไว้อ้าวคัดก้อนหมดความสนุกไว้ EP 1 ไว้ตรงนี้นะคะและ EP 2 จะมาดูความปังนะคะแล้วก็ถ้ามันปังก็จะมาทำต่อบ๊ายบายใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็นี่นะคะ Facebook หนูแล้วก็ที่นี่นะคะ Instagram หนูขึ้นด้วยนะคะกอล์ฟโอเคนะคะบ๊ายบาย
Love me or do you really hate me? On a scale of 1 to 10, what would you grade me? All this social media has got me going crazy.